ยาคุมฉุกเฉินชนิดสองเม็ดนะคะ ต้องกินห่างกัน สิบสอง ชั่วโมง ถ้าหากว่าน้องมีเพศสัมพันธ์หลังจากกินเม็ดแรกไปแล้วนะคะ แล้วมีเพศสัมพันธ์อีกนะคะ ก็สามารถกินเม็ดที่สองตามไปได้ตามระยะเวลานะคะ ก็คืออีก สิบสอง ชั่วโมงกินอีกครั้งหนึ่ง ก็จะสามารถช่วยคุมกำเนิดการมีเพศสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ เพราะยังกินยาไม่ครบ แต่ในกรณีที่กินยาคุมฉุกเฉินครบไปแล้วทั้งสองเม็ดแล้วมามีเพศสัมพันธ์อีกเนี่ย
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ หนูมีเพศสัมพันธ์กับแฟนนะคะ วันที่สิบสี่ไปจนถึงเที่ยงคืนก็คือวันที่สิบห้าและมีเพศสัมพันธ์กับแฟนอีกครั้งนะคะ ตอนเวลาตีหนึ่งของวันที่สิบห้า แปดโมงเช้าของวันที่สิบห้านะคะ หนูกินยาคุมฉุกเฉินเม็ดที่หนึ่งค่ะ แล้วก็กินเม็ดที่สองนะคะ ตอนสองทุ่มของวันที่สิบห้า แล้ววันที่สิบหกนะคะ หนูก็มีอะไรกับแฟนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนเวลาประมาณสิบโมงเช้า แต่ไม่ได้ป้องกันค่ะ ไม่ได้สวมถุงยางอนามัย ไม่ได้กินยาคุม ไม่ได้ป้องกันอะไรเลยนะคะ หนูอยากทราบว่ายาคุมที่หนูกินไปสองเม็ดแรกนั้นนะคะ สามารถช่วยคุมกำเนิดการมีเพศสัมพันธ์ของวันที่สิบหกรอบสิบโมงเช้าของหนูได้ไหม หรือหนูต้องซื้อยาคุมชุดใหม่มากินคะสำหรับในกรณีนี้นะคะของน้องท่านนี้นะคะ เอ่อ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมีด้วยกันสองช่วงนะคะ ก็คือช่วงแรกเนี่ยคือก่อนที่จะกินยาคุมฉุกเฉิน อันดับแรกเลยนะคะ อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนนะคะว่ายาคุมฉุกเฉินเนี่ย คำว่ายาคุมฉุกเฉินนะคะ ก็คือใช้ในกรณีฉุกเฉินจริงๆ ก็คือมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้วางแผนหรือป้องกันแล้ว เช่นใช้ถุงยางแล้วถุงยางรั่วฉีกขาดหรือซึมนะคะ ก็คือป้องกันแล้วแล้วมันผิดแผนนะคะ เราจึงจะใช้ยาคุมฉุกเฉินเป็นตัวช่วยนะคะ เรียกว่ายาคุมฉุกเฉินเนี่ยเป็นตัวช่วยตัวสุดท้ายเลยนะคะ ในการป้องกันการตั้งครรภ์ เพราะว่าประสิทธิภาพของยาคุมฉุกเฉินเนี่ยจะต่ำกว่ายาคุมแบบรายเดือน หรือการคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นๆมากๆเลยค่ะ การคุมกำเนิดไม่ว่าจะเป็นยากิน ยาฉีด ยาฝังนะคะ แผ่นแปะ หรือแม้กระทั่งถุงยางอนามัยนะคะ ห่วงคุมกำเนิดนะคะ ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดนะคะ จะมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยาคุมฉุกเฉินนะคะ ประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และวิธีการใช้ยาคุมฉุกเฉินเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะ ตามคำแนะนำก็คือให้กินเร็วที่สุดหลังจากมีเพศสัมพันธ์ ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่ ประสิทธิภาพก็จะยิ่งสูง และยิ่งกินช้าเท่าไหร่ ประสิทธิภาพของยาคุมฉุกเฉินก็จะยิ่งลดลง และถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์นะคะ นานเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย จะไม่แนะนำให้ใช้ยาคุมฉุกเฉินแล้วนะคะ เพราะประสิทธิภาพของยาคุมฉุกเฉินเนี่ยจะน้อยมากๆเลยค่ะ ช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ได้น้อยมาก และจากคำถามของน้องนะคะ ที่ถามว่า หนูกินยาคุมฉุกเฉินครบไปแล้วทั้งสองเม็ดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีเพศสัมพันธ์อีก ยาคุมที่กินครบไปสองเม็ดนั้น สามารถช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ครั้งสุดท้ายได้ไหม คือครั้งวันที่สิบหก หรือต้องกินใหม่นะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะคะว่ายาคุมฉุกเฉินนะคะ สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้เฉพาะการใช้หลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นๆเท่านั้นค่ะ มันจะมีกรณีแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่ายาคุมฉุกเฉินชนิดสองเม็ดนะคะ ต้องกินห่างกันสิบสองชั่วโมง ถ้าหากว่าน้องมีเพศสัมพันธ์หลังจากกินเม็ดแรกไปแล้วนะคะ แล้วมีเพศสัมพันธ์อีกนะคะ ก็สามารถกินเม็ดที่สองตามไปได้ตามระยะเวลานะคะ ก็คืออีกสิบสองชั่วโมงกินอีกครั้งหนึ่ง ก็จะสามารถช่วยคุมกำเนิดการมีเพศสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ เพราะยังกินยาไม่ครบ แต่ในกรณีที่กินยาคุมฉุกเฉินครบไปแล้วทั้งสองเม็ด แล้วมามีเพศสัมพันธ์อีกเนี่ย ยาที่กินครบไปแล้วทั้งสองเม็ดนั้น จะไม่สามารถช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ครั้งนี้ได้ เพราะยาคุมฉุกเฉินนะคะ จะสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ เฉพาะการใช้หลังมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นคำตอบของน้องในเคสนี้ก็คือ น้องมีเพศสัมพันธ์หลังจากกินยาคุมฉุกเฉินครบสองเม็ดไปแล้ว น้องจะต้องกินยาคุมฉุกเฉินชุดใหม่ เพื่อใช้ป้องกันการตั้งครรภ์ ของการมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายนี้ค่ะ นั้นถ้าได้คำตอบนี้แล้วคือโอเค ไม่ซีเรียส ถ้าอย่างนั้นก็ไปซื้อยาคุมฉุกเฉินมากินใหม่ มันไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะยาคุมฉุกเฉินนะคะ เป็นยาที่มีฮอร์โมนสูง สูงกว่ายาคุมรายเดือนปกติที่เรากินมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินต่อเนื่องมานะคะ ร่างกายไม่ได้รับฮอร์โมนอย่างต่อเนื่องจากการคุมกำเนิดมา มาใช้ทันทีทันใดนะคะ เพราะฉะนั้นในยาคุมฉุกเฉินจะมีฮอร์โมนค่อนข้างสูงค่ะ ตามคำแนะนำแล้วเนี่ย หนึ่งเดือนไม่ควรกินยาคุมฉุกเฉินติดต่อกันเกินสองแผงในหนึ่งเดือน เพราะถ้าหากว่ากินมากๆ กินบ่อยๆ จะทำให้ร่างกายได้รับฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ในยาคุมฉุกเฉินเนี่ยในปริมาณที่สูง จะเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดการเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม และเพิ่มความเสี่ยงในการตั้งครรภ์นอกมดลูกให้สูงขึ้น และอีกสิ่งหนึ่งก็คือ การกินยาคุมฉุกเฉินบ่อยๆ จะทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ของยาคุมฉุกเฉินนั้นลดลง ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ให้สูงขึ้น สรุปคือยาคุมฉุกเฉินจะสามารถช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ได้ เฉพาะการใช้หลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นๆเท่านั้นค่ะ ดังนั้นคนที่มีโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆ แล้วยังไม่ต้องการจะมีบุตรนะคะ ควรเลือกใช้วิธีการคุมกำเนิดแบบอื่นนะคะ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูงกว่าการใช้ยาคุมฉุกเฉินค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ